สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมทันข่าว 15 นาฬิกากันสักครู่ค่ะ จังหวัดเลยจัดกิจกรรมจิตอาสารวมพลังแห่งความภักดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่บริเวณลานพญานาคปู่ไหลคำมาเทศบาลเมืองเลยจังหวัดเลยนายประยูร อรัญรุตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสารวมพลังแห่งความภักดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานลูกจ้างพร้อมด้วยประชาชนทั่วไปในอำเภอเมืองเลยเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 1,000 คนโดยออกทำความสะอาดตามพื้นที่สาธารณะและถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองเลยทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยได้นำกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงอุทิศกำลังพระวรกายกำลังพระปัญญาและกำลังพระราชทรัพย์สร้างความอุดมสมบูรณ์ทรงริเริ่มโครงการตามพระราชดำริและโครงการตามพระราชสวนีหลากหลายสาขาที่ล้วนสร้างประโยชน์ให้แก่ประชาชนทั้งการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติด้านศิลปาชีพด้านการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตการศึกษาและการสาธารณสุขล้วนมุ่งหวังให้ประสบนิกรได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืน ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 5 ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายและชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเชียงรายนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบรถยนต์กระบะต้องสงสัยที่จอดทิ้งบริเวณข้างเมรุเผาศพของฌาปนสถานบ้านปงเคียนตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายหลังตรวจสอบไม่พบผู้แสดงตัวเป็นเจ้าของแต่พบว่ารถคันดังกล่าวขับวนเวียนในพื้นที่ห้วยไคร้อำเภอแม่สายในลักษณะบรรทุกหนักทำให้เชื่อว่ามีสิ่งผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่เบื้องต้นพบกระสอบฟาง 24 กระสอบภายในห้องโดยสารและกระบะท้ายรถบรรทุกยาบ้าจำนวน 6 ล้านเม็ดจึงยึดของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรเวียงเชียงรุ้งเพื่อขยายผลไปยังเครือข่ายผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมาย
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
เราพบกันอีกครั้งเวลา 15:30 น.นะคะ เราจะไปติดตามแถลงข่าวสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะ ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ